เอาละครับก็ได้กันมาแล้วนะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมมัวแต่เติมอยู่ผมเติมเป็นยี่สิบบาทสามใบนะครับก็เลยแบบว่า ช้านิดนึงเพราะว่ามีงบอยู่หกสิบบาทนะครับโอ้โหก็สวยครับไอวอลโอ้สวย สวยเวอร์เฮ้ย พระเจ้าได้มาเลยท่านผู้ชมโอ้โหแบบสวยงามมากครับไอวอล
หากท่านกำลังมองหาเว็บขาย ไอ ดี เกม ไอเทมโค้ดเกม บัตรไกหน้าเชล บัตรเติมเกมออนไลน์ ผมขอแนะนำเว็บนี้เลยครับ ขั้นเทพ ไม่โกงไม่เกรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับท่านผู้ชม
ฮัลโหลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับมาอยู่กับผมปานนท์จากช่อง PJ TPE กันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมเอาละครับท่านผู้ชมก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับเป็นกิจกรรมนี่เลยครับท่านผู้ชมปีกดำนะครับคือถ้าเข้าไปดูร้านค้าจะเห็นปีกดำนะครับท่านผู้ชม คือเป็นชุดปีกดำอ่ะคือแบบว่านี่โอ้ยังเท่ท่านผู้ชม แต่สิ่งที่ผมสนใจกว่านั้นคือผมสนใจหัวขาว นี่ท่านผู้ชมคือแบบ นี่นี่ มีประตูสามบานท่านผู้ชมให้เลือกแล้วคือดูดิฝั่งหนึ่งมีชุดหุ่นเชิดหัวขาวท่านผู้ชมแบบชุดแร เออส่วนกิจกรรมนี้เล่นยังไงเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะแต่ก่อนอื่นเลยตอนนี้มีไอ้นี่ครับ กิจกรรมนะครับของ จี เอ็ม นะก็คือเป็นกิจกรรมสายเติมเติมเก้าสิบเก้าเพชรนะครับรับไอวอลฟรีไปเลยท่านผู้ชมคือแบบว่าโอ้โหถูกใจสายเติมครับเติมห้าสิบบาทครับได้หนึ่งร้อยห้าสิบกว่าเพชรนะครับก็คือได้แน่นอนนะครับซื้อบัตรไกหน้าจากเว็บขั้นเทพมาเติมได้เลยนะครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยวผมจะไปเติม บัตรไกหน้าก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมาทำกิจกรรมให้ดูนะครับก็อดใจรอสักครู่นะครับเดี๋ยวขอไปเติมบัตรไกหน้าก่อน เอาละครับก็ได้กันมาแล้วนะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมมัวแต่เติมอยู่ผมเติมเป็นยี่สิบบาทสามใบนะครับก็เลยแบบว่า ช้านิดนึงเพราะว่ามีงบอยู่หกสิบบาทนะครับโอ้โหก็สวยครับไอวอลโอ้สวย สวยเวอร์เฮ้ย พระเจ้าได้มาเลยท่านผู้ชมโอ้โหแบบสวยงามมากครับไอวอลอันนี้นะครับก็ เป็นอะไรที่ค่อนข้างสวยต้องใช้แล้วมั้งเนี่ยเอ้ยอย่างนี้มันต้องใช้ท่านผู้ชมแบบ ไอวอลผมอันไหนสวยกว่ากันสีเขียวกับสีนี้อันนี้สวยกว่าครับโอ้โห สวยกว่านี้ต้องใช้นะครับท่านผู้ชมครับเอาละครับก็เติมเพชรเรียบร้อยแล้วเราก็ไปดูกิจกรรมกันดีกว่าครับท่านผู้ชม นี่ครับตอนนี้มีสี่ร้อยกว่าเพชรนะครับมาดูกิจกรรมปีกดำนะครับโอ้โหมันช่างสวยงามซะเหลือเกินนะครับกิจกรรมพี่ตูนนะครับ โอเคครับกิจกรรมก็จะมีประตูให้เลือกกิจกรรมนี้เคยมาครั้งนะเหมือนกิจกรรมของพี่ตูนมาไม่แน่ใจนะที่ว่า เปลี่ยนโชคชะตาฟรีอ๋อนี่ครับ โชคชะตาของคุณก็คือมีนี่นะครับ ก็คือเหมือนกับว่ารายละเอียดกิจกรรมผมอ่านให้ฟังนะครับช่วงเวลากิจกรรมตั้งแต่สิบเก้านะครับตุลานะครับถึงยี่สิบห้าตุลานะครับเปิดประตูแต่ละบานเพื่อลุ้นไอเทมทั้งหมดที่โชว์อยู่ด้านข้างมือซ้ายนะครับหากคุณไม่ถูกใจไอเทมที่โชว์อยู่ด้านมือซ้าย ให้คุณเปลี่ยนโชคชะตานะครับของคุณเองนะครับได้โดยการรีไอเทมทางด้านซ้ายฟรีหนึ่งครั้งราคาในการเปิดประตูแต่ละบานจะสูงขึ้น เปิดเรื่อยเรื่อยตามลำดับนะครับหากคุณเปิดประตูครบแล้ว ไอเทมชุดใหม่จะปรากฏขึ้นโดยอัตโนมัตินะครับท่านผู้ชมก็คือเหมือนกับว่าถ้าอยากได้ชุดเนี้ยคิดว่าต้อง ต้องรีหาป่ะตอนนี้ของรางวัลที่ผมเห็นผมไม่อยากได้ครับผมก็ รีไปครับท่านผู้ชม อันที่สองมีกล่องปืนกระทาเนี่ยโอ้โห รีครั้งแรกไม่เป็นไรครับครั้งต่อไปสิบเก้าเพชรโอ้โหเอาเรื่องครับ และท่าดอกไม้ผมก็มีแล้วอ่ะ ผมก็ต้องรีครับท่านผู้ชมโอ้โหชุด ผมว่ารีจนหมดเพชรอะงานเนี้ย ส่องไฟ ผมรีครั้งเดียวถ้าไม่ได้ของที่ผม ท่านผู้ชมผมต้องรีจนหมดเพชรไหมเนี่ย แล้วคือไหนจะค่าเปิดประตูอีกอะ แล้วรีมาเจอแต่ของเนี่ยโอ้โหดูดิแล้ววนกลับมาอย่างเดิมผมว่ารีจนหมดเพชรงานเนี้ย โอเคครับผมคงไม่รีต่อแล้วมั้งสามร้อยเพชรไปหา สี่ร้อยเพชรหายไปกระตาครับท่านผู้ชมดูแล้วดูแบบ รีมาไม่เจอของดีเลย โอ้โห งานนี้ โอ้ โอเคครับผมหยุดแค่นี้แล้วครับผมไม่รีต่อแล้วครับหมดเพชรแน่ๆครับถ้ารีต่อนะครับครั้งละสิบเก้าเพชรแพงเกินครับกิจกรรมนี้แบบบอกเลยว่า โคตรน่า สี่ร้อยกว่าเพชรครับเหลือสองเหลือแค่ร้อยเก้าสิบกว่าเพชรครับหลังจากนั้นเราก็มาเลือกประตูครับเปิดประตูยี่สิบเก้าบะยี่สิบเก้าเพชรครับโอ้โหเป็นไงครับ ค่ารี โอ้โหออกมาชิ้นแรก ผมว่านะครั้งต่อไปร้อยเก้าสิบเก้าเพชรเปิดไม่ได้แล้วครับคือค่าเปิดประตูนี่ มันจะขึ้นไปเรื่อยตามราคานะถ้าเราโชคดีเราเปิดได้ของดีเราก็ได้ของดีเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราอยากได้ชุดเนี้ยคือเราต้องรีข้างเนี้ยหรือว่าอยากชุดหัวขาวอ่ะต้องรีครั้งสิบเก้าเพชรนะครับจนกว่าจะได้ชุดนะครับคือเอาง่ายๆว่ารีจนหมดเพชรครับท่านผู้ชมรีจนไม่มีเพชรสุ่ม รีจนไม่เหลือเพชรนะครับท่านผู้ชมคือแบบว่า ในความคิดของผมนะ เกลือเกินครับผมว่า Free Fire เริ่มไม่น่าเล่นแล้วครับท่านผู้ชมคือแบบว่า เป็นกิจกรรมที่แบบว่าแบบ ขอด่าเนี่ยทุกกิจกรรมที่มาไอเนี่ยเกลือสุดแล้วแบบ โอ้ค่ารีตั้งสิบเก้าเพชรเกินไปคือแบบรีครั้งละเก้าเพชรจะไม่ว่าคิดดูสี่ร้อยกว่าเพชรรีกว่าจะได้ของที่เราต้องการอ่ะแล้วของบางอย่างเรามีแล้วอ่ะคือรีจนเพชรหมดอ่ะ แล้วก็ไม่มีสุ่มอ่ะท่านผู้ชมคือแบบว่ามัน มันใช่เหรอครับคือมันเกินไปผมว่านะ บางทีเขาก็ทำเกินไปนะครับ เกินไปจริงๆคือแบบว่าเออไม่เจอชุดแล้วเห็นว่ารีแบบมันไม่ใช่ว่ามันจะไม่ออกซ้ำนะท่านผู้ชมผมรีอ่ะ ของซ้ำออกบ่อยมากคือรีเจอแต่ของเดิมของเดิมอ่ะและรีครั้งละสิบเก้าเพชรโอ้โหแบบ โคตรเปลืองอ่ะเป็นกิจกรรมที่แบบว่าดูดเพชรมากคือเป็นกิจกรรมที่ไม่คุ้มอ่ะ บอกเลยไม่คุ้มครับท่านผู้ชมคือแบบว่าถ้าเกิดใครไม่แบบว่าไม่ได้อยากได้ปีกอยากได้หัวขาวจริงถ้าอยากได้หัวขาวจริงหลักๆผมว่าเปิดเจอหัวขาวไม่เท่าไหร่หรอกไม่กี่เพชรหรอกนะครับแต่ว่า คือเสียเพชรจากการรีผมว่าหลายหลายพันเพชรครับค่ารีอะรีครั้งละสิบเก้าเพชร ครั้งละเก้าเพชรจะไม่ว่าเลยครับครั้งละสิบเก้าโอ้โหแบบมันเยอะเกินครับผู้ชมคือแบบว่าโอ้โหรีจนหมดที่ดูดิ รีไปกี่ครั้งอะโอ้โหแบบสุดเกินก็ว่ากิจกรรมนี้ผมไม่ทำต่อนะครับผู้ชมบอกเลยว่าไม่คุ้มครับใครที่แบบว่าเอ้ยเป็นสายเติมแบบว่ารวยจริงๆบ้านรวยอะรวยเกินอะไรเงี้ยครับก็ ทำไปนะครับ <laughs> ผมขอไม่ทำแล้วกันนะใครชอบกิจกรรมนี้ก็ทำเลยนะครับส่วนผมก็ไม่ทำแล้วหมอแค่นี้แหละครับท่านผู้ชมแล้วก็อย่าเจอกันอีกทีตอนกิจกรรมนี้ครับตอบคำถามนะครับตอนนี้มันยังไม่มีให้ตอบอ่ะ ผมลองเข้าไปดูหมวดคำถามแล้วยังไม่มานะท่านผู้ชมถ้ามาแล้วเดี๋ยวผมจะรีบทำคลิปบอกเลยนะครับท่านผู้ชมแต่คำถามมาวันนี้แน่นอนนะครับท่านผู้ชมเนี่ยเห็นปะคำถามยังไม่มานะครับของวันนี้แต่คำถามมาแน่ติดตามไว้นะครับแล้วกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบคำถามให้นะครับ ก่อนว่าคลิปนี้ก็คงจะจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ผมไปแล้วครับผมไม่ไหวครับ หมดกับค่ารีอย่างเดียวไม่ได้ของเลยบอกเลยว่า กิจกรรมโคตรเกลือ เกลือแบบสุดๆเกลือจนไม่รู้จะพูดยังไงคือแบบมันเกลือเกินไป เกลือจนผมแบบว่าไอ้นี่เลยครับ รับไม่ได้อะมันเกลือเกิน โอ้แบบถ้าอยากได้ตัวละครจริงมาสุ่มกิจกรรมนี้ดีกว่าท่านผู้ชมแบบว่าอันเนี้ยไม่เกลือ ไม่เกลือเท่าอันเมื่อกี้นะแต่ว่าตัวละครใหม่ที่ผมเล็งไว้เมื่อกี้ไม่มีนะ ว่าไม่มีครับท่านผู้ชม ไม่มีตัวละครที่ผมอยากได้ไม่สุ่มไปแล้ว แล้วเจอกันนะท่านผู้ชมช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่น Free Fire แล้วพอดีว่าผม มันน่าเบื่อผมว่ามันน่าเบื่อไปหน่อย Free Fire เดี๋ยวนี้มันโปรก็เยอะอะไรก็แรงก็น่าเบื่อครับท่านผู้ชมคือแบบว่าแล้วยิ่งมาเจออย่างนี้แล้วโหแบบ เสียความรู้สึกคือเติมไปเยอะแค่ไหนมันก็หมดไปกับค่ารีหมดแบบไม่ได้อะไรคือถ้าเป็นกิจกรรมอื่นอะเรารีใช่ป่ะเรายังได้ของคือประมาณว่าเราเปิดได้เกลืออย่างเงี้ยเราก็จะได้เป็นบัตรได้เป็นนู่นได้เป็นกล่องปืนได้เป็นอะไรเป็นลุ้นต่อใช่ไหมแต่นี้สิบเก้าเพชรที่เสียไปคือเสียเปล่าเลยไม่ได้อะไรเลยเราจะเสียแบบฟรีๆเลย เสียไปเฉยๆแบบไม่ได้อะไรผมบอกเลยกิจกรรมนี้ไม่คุ้มอย่าทำเชื่อผมจริงๆอย่าไปสุ่มแม่งเลยจริงๆเชื่อผมไปละบ๊ายบาย